มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำแกงส้มกันค่ะ ปลาที่จะทำแกงส้มวันนี้ก็มีปลาหมอสามตัว ปลานิลหนึ่งตัวค่ะ เติมน้ำในหม้อนิดนึงแล้วเราก็ใส่พริกแกงเลยนะคะ พริกแกงก็ใช้พริกแกงส้มกับกะปินิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เราต้องมาละลายพริกแกงกับกะปิให้เข้ากันก่อนค่ะ พริกแกงกับกะปิเราคนให้เข้ากันแล้วค่อยมาเติมน้ำทีหลังก็ได้ค่ะ แล้วเราก็มาคนเครื่องแกงกับกะปิให้เข้ากันแล้วเติมน้ำทีหลังแบบนี้เลยค่ะ พอเราเติมน้ำแล้วน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่ปลากันเลยค่ะ ปลาเราก็ใส่ทีละชิ้นแบบนี้เลยค่ะ เราจะไม่ใส่ทีเดียวเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะใส่ทีละชิ้นแบบนี้แล้วเราจะไม่คนเลยนะคะ จนกว่าปลาจะสุกนะคะ เราก็จะใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ปลาของเราวันนี้ก็เยอะหน่อยนะคะ ปลาหมอสามตัว ปลานิลหนึ่งตัวค่ะ ได้หม้อใหญ่เลยค่ะวันนี้ ใส่ปลาเสร็จแล้วเราก็ต้มให้น้ำเดือดเลยนะคะ เราไม่ต้องคนนะคะ ถ้าคนจะมีกลิ่นคาวนะคะเพื่อนๆ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ตัดฟอนออกก็ได้ค่ะ ตัดฟอนที่มันขึ้นมาข้างบนแบบนี้ออกเลยค่ะ เวลาตัดฟอนเราไม่ต้องตัดตอนที่น้ำยังไม่เดือดนะคะ ตัดตอนที่น้ำเดือดฟอนจะขึ้นมาข้างบน แล้วเราก็จะตัดฟอนได้ง่ายค่ะเพื่อนๆ ฟอนที่ลอยขึ้นมาข้างบนเราก็ตักให้หมดเลยนะคะ น้ำซุปเราจะได้สีสวยค่ะเพื่อนๆ พอเราตักฟอนเสร็จแล้วเราก็เอาผักมาใส่เลยค่ะ ผักก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ใส่ผักอะไรก็ได้ค่ะ แต่วันนี้แก้วจะใส่มะเขือกับถั่วฝักยาวค่ะ พอเราใส่ผักเสร็จแล้วเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่มะนาวเลยค่ะ รสชาติก็ใครชอบแบบไหนก็ปรุงตามใจชอบได้เลยนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้แก้วใส่เกลือใส่รสดี ใส่ผงนัวใส่น้ำตาลแล้วนะคะ แต่ว่าแก้วลืมถ่ายค่ะ รสชาติก็จะออกเผ็ดเปรี้ยวนะคะ กินกับไข่เจียวข้าวร้อนๆ อร่อยเลยค่ะ กับข้าวของคนภาคใต้นะคะ แกงส้มปลาหมอ ได้หม้อใหญ่ๆ เลยค่ะวันนี้ เมนูแกงส้มถ้าเราชอบผักอะไรก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องมะเขือถั่วฝักยาวอะไรแบบนี้ เราชอบกินผักอะไรเราก็ใส่ไปได้เลยค่ะ แต่วันนี้เราใส่ผักไม่เยอะนะคะ ใส่แต่มะเขือกับถั่วค่ะ นี่เลยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้